สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พบกับช่วงดวงประจำเดือนมีนาคมนะจ๊ะ วันนี้พี่หมอจะมาพูดถึงชาวราศีธนูนั่นเอง ดูได้ทั้งแบบไทย สากล ลัคนา ดูได้หมดเลยนะ วันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของการงานกับการเงินในคลิปนี้นะ แล้วก็คลิปความรักนะคะ จะเป็นคลิปถัดไปนะ มา ดูที่ตรงกับพลังงานของเราเป็นหลักนะ ถ้าไม่ตรงขยับไปดูราศีข้างๆกันนะจ๊ะ มา ชาวธนูค่ะ ไพ่หลักประจำเดือนนี้ได้ไพ่10ดาบ เปิดมาต้นเดือนต้นปีสิก็ตึงเครียดกันเลย คือ10ดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องการจบของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นการจบเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ แต่การจบครั้งนี้มันอาจจะต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้สวยงาม มันอาจจะไม่ได้จบแบบ happy ending มันอาจจะมีความผิดหวัง มีความเจ็บปวดอยู่ในนั้น หรือ มีความรู้สึกสูญเสียหรือไม่เป็นดั่งใจคิด แต่ว่า สุดท้ายแล้วการเริ่มต้นใหม่ก็จะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีๆนะ เพราะว่าไพ่ขยายเนี่ยได้ไพ่ใหญ่หมดเลยอะดูดิได้ The Devil The Star แล้วก็ The Fool ได้ไพ่ใหญ่ถึง3ใบ งั้นมีความเป็นไปได้ค่ะ ชาวธนูในเดือนนี้นะ จะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ คือมันจะมีเรื่องใหญ่ มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เข้ามา บางคนนะ The Devil ขึ้นมาเนี่ย ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องของพันธนาการบางอย่างค่ะ มีเรื่องบางอย่างที่ค้างคาอยู่และเคลียร์ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเคลียร์ได้ภายในเดือนนี้แหละ และมันจะเริ่มเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่นะคะ เข้าสู่การปรับสมดุลอะไรหลายๆอย่าง ภัยสุขภาพขึ้นถึง3ใบ อาจจะต้องแอบเตือนหน่อย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะในช่วงนี้ บางคนในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดเข้ามาก็ได้ค่ะ ซึ่งมันอาจจะเป็นผ่าตัดใหญ่นะ แล้วก็พอพักฟื้นอะไรๆก็จะดีขึ้นนะคะ อดทนหน่อยนะ การเปลี่ยนแปลงเข้ามาครั้งนี้ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คงจะแบบเหมือนราหูเข้าอะค่ะ ก็คือเข้ามาเปลี่ยนแปลง เข้ามาแบบ ล้างกรรมต่างๆ แล้วก็จะหมุนวนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะ มันจะเป็นประมาณนี้นะ มา ไหนดูซิการงานการเงินเป็นยังไงบ้าง อ๋อ ไพ่10ดาบเนี่ยเป็นไพ่พลังงานชาวธาตุลม ดังนั้น ราศีที่จะมีอิทธิพลมากๆกับชาวราศีธนูในเดือนนี้นะคะ ก็คือกุม มิถุนและตุลนะจ๊ะ ชาวธาตุลม ไพ่การงานการเรียนนะคะ ได้ราชินีเหรียญ 7เหรียญและไพ่5ไม้ ก็มีความเป็นไปได้ค่ะว่าไพ่ The Devil ที่พี่หมอเปิดพูดในตอนแรกเนี่ย มันน่าจะหมายถึงเรื่องการเรียนการงานก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะเจอปัญหา ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือว่างานไม่ได้ดั่งใจ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเราอดทนและใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาใช้สติ มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หลักๆที่ต้องเตือนในเดือนนี้มันคงไม่มีอะไรมากนอกจากเรื่องสังคมการทำงานและสังคมการเรียน เพราะเรามีเกณฑ์ที่จะพูดจาผิดใจกันได้ เราอาจจะทะเลาะกันความเห็นไม่ลงรอยกัน แล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ อะไรแบบนี้มันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นนะ ดังนั้นต้องระวังนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยคือต้องระวังความเก็บกดของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ยอมให้เพื่อนร่วมงาน เพื่อนในวัยเรียนหรือคนรอบตัวเอาเปรียบ แล้วเราเก็บกดมากๆ แล้วเราระเบิดออก ซึ่งตอนระเบิดออกมันอาจจะแรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง คนที่โดนเขาอาจจะไม่เข้าใจ เขาอาจจะแบบอ้าวก็ไม่เห็นว่าอะไรก็เห็นทนมาตั้งนานทำไมมาพูดตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่โอเค อยากให้ feedback ตรงๆ แต่อย่า feedback แบบใช้อารมณ์นะ ก็คือพูดออกไปตรงๆเลย ไม่ต้องเก็บกด ไม่ต้องแบบ ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ย้ำอีกทีนะว่าห้ามใช้อารมณ์นะ โอเคนะ มา ใครที่ยื่นงานใหม่นะคะ งานใหม่ มีเกณฑ์จะได้ไหม งานใหม่จ้า โอ้ใครที่ยื่นงานใหม่นะ ได้ไพ่8ไม้ เด็กดาบและ8ดาบถ้าพูดถึงเรื่องงานใหม่เนี่ย ต้องบอกว่า มีเกณฑ์ได้ มีเกณฑ์ได้ แล้วก็ได้ค่อนข้างไว แต่อย่าเพิ่งลาออกนะ คือหมายถึงยื่นงานใหม่นี้คือยื่นก่อน ได้งานที่ใหม่แล้วค่อยลาออกนะ คือมีเกณฑ์ได้ค่อนข้างไว แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะ งานที่ได้อะจะมีบางอย่างที่เราไม่ชอบ มีบางอย่างที่เราไม่ชอบ อาจจะเงินเดือนไม่ถูกใจ อาจจะตำแหน่งงานไม่ถูกใจ อาจจะสวัสดิการไม่ถูกใจ หรืออะไรก็ช่าง มีเกณฑ์บางอย่างที่เราจะไม่ชอบ แต่ถ้าเราแบบถึงไม่ชอบก็ทนได้ยอมรับได้ เราก็มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานในช่วงนี้นะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนแบบกระทันหัน เด็กดาบขึ้นมาก็เลยอาจจะแบบ คุณจะออกวันพรุ่งนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยจะออกวันพรุ่งนี้แล้ว งั้น ออกเลยละกัน ภาระเรื่องงานที่เก่าก็ปล่อยให้ที่ทำงานเก่าสะสางไป ก็ต้องระวังตรงนี้นะ คือพี่หมอก็กลัวว่าแบบถ้าวันหนึ่งเราไปทำอย่างนั้น แล้ววันหนึ่งเรามีเหตุที่ต้องวนกลับมาที่นี่อีกครั้ง มันก็อาจจะพลาดโอกาสตรงนี้เนาะดังนั้นถ้าจะออกก็สะสางงานตัวเองให้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ อย่าปล่อยให้เป็นภาระของคนอื่น นี่เป็นคำแนะนำเนาะ มาดูเรื่องการเงิน การเงินจ้า การเงิน การเงินค่ะ ได้ไพ่ เจ็ดเหรียญ ได้ไพ่ Judgment และได้ไพ่ The Star การเงินในเดือนนี้ต้องบอกว่าไม่ลำบาก การเงินเดือนนี้ไม่ลำบากเลย คือมีกินมีใช้ชิวๆง่ายๆ Judgment ขึ้นมา ใครที่ลงทุนอะไรไว้ก็มีเกณฑ์ได้รับผลการลงทุนที่ค่อนข้างดี แต่ถึงพี่หมอบอกว่าดีไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมา ยังไงก็ช่างนะคะ อย่าเขาเรียกว่าอะไรดี อย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมาก คือดวงการเงินเราไม่ได้ลำบากเลย แต่ก็มีเกณฑ์ที่เราอาจจะแบบหูเบา เชื่อเพื่อน แล้วก็แบบอยู่ๆก็ได้เสียตังค์ ซึ่งตังค์ตรงนั้นอ่ะ มันอาจจะไม่ควรเสียไง ดังนั้นเดือนนี้ก็ระวังความหูเบาของตัวเองไว้หน่อยนะ มาดูกัน ว่า เรื่องโชคลาภ เป็นยังไง โชคลาภค่ะ ได้ The Hermit ได้ Queen ดาบ และได้3ถ้วย ช่วงนี้ชาวธนูไม่มีดวงในการเสี่ยงโชคเลยนะคะ ถ้าเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ที่จะผิดหวัง ดังนั้นโปรเจกต์เสี่ยงโชคพักก่อน แต่ถ้าอยากเล่นจริงๆก็เล่นขำๆเอา เล่นแบบไม่ต้องคาดหวังอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมของชาวราศีธนู เรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่ให้กำลังใจอยากจะบอกว่าอะไร ได้คำว่าเยือกเย็น ความนิ่งสงบและความเงียบของเธอไม่ใช่ความว่างเปล่า หากแต่เต็มไปด้วยความรักอันเกิดจากความบริสุทธิ์ภายในจิตใจ ใครก็ตามที่เข้ามาใกล้จึงรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและเบาสบาย วันนี้ฉันจะทำจิตใจให้ใสสะอาดปราศจากความวุ่นวายและความเป็นลบ ด้วยการเก็บแต่ความคิดที่เป็นบวกและความปรารถนาดีไว้เสมอ พี่หมอเป็นคำแนะนำเพราะว่าจำที่เราเปิดไพ่เรื่องงานเนี่ยปะเรามีเกณฑ์ที่อาจจะเก็บกดมากๆแล้วระเบิดทีเดียว อะไรอย่างเงี้ย และ คือเขาบอกว่าความเยือกเย็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่เป็นความรัก คือความเยือกเย็นถ้ามีมันก็ดีค่ะแต่ถ้ามันมากไปแล้วจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้มันก็จะเป็นการเก็บกดนะดังนั้นถ้าเราไม่โอเคอะไรก็บอกไปตรงๆนะคะแต่ก็ใช้เหตุผลคุยกันนะอย่าใช้อารมณ์นะ มาดูอาหารนำโชคจ้าการงานการเงินนำโชคมากินอะไรดีเดือนนี้ โอเค อาหารนำโชคนะคะโดนัทช็อกโกแลตนะจ๊ะขนมปังเดนิสและอาหารญี่ปุ่นก็พวกแบบอาหารญี่ปุ่นที่เป็นซูชิข้าวปั้นอะไรอย่างนี้นะคะข้าวปั้นหน้าต่างๆแบบนี้นะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมเดือนมีนาคมเนาะของชาวราศีธนูถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า